ใครอยากมีอะไรก็มีไป ใครอยากเป็นอะไรก็เป็นไป หลังจากนี้ขอใช้เวลากับตัวเอง ครอบครัว อยู่ในมุมสงบแบบชิลๆ มองดูสิ่งเก่าที่กำลังผ่านไป มองดูสิ่งใหม่ที่กำลังเข้ามา เวลาพักผ่อนก็เต็มที่ เวลาทำงานก็เต็มใจ มีความสุขในมุมเล็กๆ ที่ไม่เล็กจนมากเกินไป เท่านั้นพอ
คนนั้นล่ะโอ้ย เอ้ย <laughs> โอ้ยระดับเสียนะเนี่ยโอ้ลูกมหาเศรษฐีนะเนี่ยเรียกว่า ลูก นั่งฟูกแบบโอ้ลูก เกินไป ขึ้นทางไหนเราขึ้นฝั่งนี้ดีกว่า มานี่มานี่ ไม่ขึ้นฝั่งนี้ โอเค
เปิดชั้นไหนอ่ะ เปิดชั้นไหนอ่ะ
นี่เดี๋ยว โอเคนี่ ขึ้นไปเลย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยบอกมือบอกมือบอกมือให้แม่เลย เดี๋ยวเลย ขึ้นไป ขึ้นไปชั้น34 35เออดู35เลยนะ
เหลืออีกเยอะเลยอ่ะ เหลืออีกเยอะเลยอ่ะ
เหนื่อยแล้วเหรอ
อันนี้เหมือนอันนี้31 32 33 34 35
ไอ้
30
ไปเลยเดินไปเลยตืดไปเดินซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
แอดเดินออกมาเย็น
เลี้ยวซ้ายโอ้เย็นไหม ไปเดินไปให้ อันนั้นไปไปไปตัวนี้เอ้ยนั่นแหละเอ้ยไปเอ้ยยืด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 
โอ้
โอ้ แม่อยู่ตรงไหนวะแม่อยู่ตรงไหนวะมานี่มานี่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  เฮ้ย
เห็นอินดอร์ด้วย
เออเห็นดอนด้วยเอ้ยเดี๋ยวให้แม่
นั่นถ่ายให้พ่อดูดิอันนี้
เห็นไหม เอ้ยนะ นี่นะ
มีอินดอร์ด้วย
เอ้ยเห็นนะ อันนี้อยู่ตรงนั้นจะได้เห็นเออหนูโบกมือให้แม่แล้วนะแม่อยู่ตรงไหนวะแม่อย่างนั้นนะตึกเราอยู่ตรงไหน นะตึกเราอยู่ไหนอ่ะนะหนูเห็นตึกเราอยู่ตรงไหนอ่ะดูสิ ตึกเราอยู่ตรงไหนวะ ตึกแม่อยู่ตรงไหนวะ เห็นนู่นนะ เห็นไหม นะ
แมคโครเห็นแมคโคร
ฮะนะเดี๋ยวดูตึกเราสิดูตึกเราอยู่ตรงไหนอะ ลองมองดูสิ
กว่ากูจะไป
ลองมองดูสิดูสิตึกเราอยู่ตรงไหนวะที่เราขึ้นไปเมื่อกี้อยู่ตรงไหนไหนดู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 
น่าจะประมาณ นั่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออหลังคาสีเขียวนะ
ฮะ
หลังคาเขียวๆใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมใช่หลังคาสีเขียวป่ะ
ใช่
ไม่ใช่ นู่นน่ะ
นี่เห็นสระว่ายน้ำด้วย
ตรงไหน
นี่สระว่ายน้ำ
อืมเห็น indoor ไหมนั่นน่ะ
อินดอร์
เออ เนี่ย เอาโบกมือ ทางขยะ ใช่ไหมใช่ทางขยะไม่ใช่ทางขยะไม่ใช่ อืม เดินมานี่เดินมา ชมอยู่ ไป
สนามหญ้าด้วย
ไปเดินขอบขอบเดินขอบขอบหน่อยจะได้เห็นวิวสวยๆเออนั่นแหละ เออ อืม เดินไปรอบๆเลยเดินรอบ
อันนั้นคือสระน้ำเหรอถึงนั้น
ๆอืมสระน้ำสระน้ำ อืมเดินไปขอบขอบริมๆนู่น อืม นู่นดูนู่นเออไปเดี๋ยวให้แม่เห็น เห็นไหมอยู่ไหนหนูจำตรงไหนได้เอามา ผมบอกซิว่าจุดตรงไหนมั่งอะไรมั่งอะ หนูว่าหนูเห็นตรงไหนเอา นะเดินมานู่นเดินเดินทางนู้นเออไป อืม ไหนพ่อทำงานทางไหน ที่ทำงานพ่อไปทางไหน จำได้ป่ะ เนื่นนู่นที่ทำงานพ่อทางนู้น
บ้านอยู่ข้างบนจำไม่ได้
ฮะ
จำไม่ได้
เดินไปทางนู้นเออเดินไป เดินไปเดินไปนู่นไปเราไปฝั่งนู้น
ไม่ถึงใคร
อืม ได้ไหม ฮะ เดินนี้ เห็นไหม จำได้ไหมตรงไหน โรงเรียนหนูอยู่ตรงไหนอ่ะโรงเรียนหนูอ่ะ โรงเรียนหนูอยู่ไหนนู้ นู่น หนูโรงเรียนหนูทางนู้นไหนนั่นเดอะมอลล์เดอะมอลล์เอาหนูเห็นเดอะมอลล์เอาแล้วหนูเห็นเดอะมอลล์ตรงไหนชี้ดิ เดอะมอลล์เดอะมอลล์เห็นเดอะมอลล์ อ่ะหนูเห็นรถไฟฟ้าป่ะ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองอ่ะนู่นน่ะนู่นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองวิ่งวิ่งอยู่นู่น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  นู่นเนี่ยบังตึกแล้วนะ นู่นน่ะเห็นปะน่ะ เห็นปะ นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะรถไฟฟ้าสายสีเหลืองวิ่งอยู่นู่นนู่น นู่นเดี๋ยวเห็นแล้วเดี๋ยวโผล่มาละโผล่มาละ นั่นไงนั่นไงนั่นไงนี่เห็นยัง เห็นยัง นั่นน่ะเออนั่นรถไฟฟ้านะจำไม่ได้รถไฟฟ้ามันจะวิ่งไปเดอะมอลล์นู่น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  นั่นน่ะ มาทางนี้นี่ เห็นปะ
เขาล้อมทำไมอ่ะ
เขาล้อมไม่ให้คนเข้าไปไงแต่มันตกไง มานี่มานี่มา เดินเลย เดินไปเดินไปเดิน
นี่ราชมัง
ราชมังไหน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  ราชมังไหนไออะไรนะ
สระว่ายน้ำ
อินดอร์สระว่ายน้ำ สนามจักรยานสนามจักรยานยืนอยู่ตรงนี้ยืนตรงนี้ เออนะสนามจักรยานเห็นไหมนะเห็นบอกว่าเอ๊ะพ่อเห็นสนามจักรยานไหมบอก ไหนไหนตรงตลาดตลาดโอ้ตลาดวันนี้ตลาดไม่มีเนี่ยว่ะ
ตลาดตรงนั้น
ตลาดไม่มี แต่วันนี้ตลาดไม่มีนั่นหลังคาขาวๆนั่นน่ะ เห็นไหม โอ้ Indoor Stadium แล้วเนี่ยตามราชมังไป เห็นปะ
แมคโครเห็นแมคโคร
เออแมคโครแมคโครนะแมคโครฟู้ด สนามยิงปืนนะสนามยิงปืน
นั่น
สระว่ายน้ำอ่ะ
นั่น
เออหลังคาสระว่ายน้ำนั่นไงไงไงไปอันนี้ เดี๋ยวนั่งอยู่ตรงนี้ เออ เหนื่อยไหม สวยไหมข้างบนสวยไหมเออข้างบนสวยไป มาเล่นน้ำมันเหรอ ถ่าย bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye กล้องก่อน เออโอเค
มีเรือด้วย
เออไปไปหนูอยากเล่นอะไรเล่นเลย อ่ะปีนปีนเลยปีนเลย เอามาเอากระเป๋ามา เอากระเป๋ามา เอา ไปขึ้นมาเลย ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นให้สุดนะขึ้นให้สุดนะ ขึ้นไปแล้วก็ ลงตรงรูนั่นแหละ ขึ้นได้ไหวบ้าไหวบ้าเอาให้ไหวดิเอ้ย เอาให้ไหวให้ไหวให้ไหว เอาขึ้นให้สุดเออเอาสไลด์ลื่นลงมา <laughs> อะไรวะเอ้ยเอาให้แข็งแรงแข็งแรงหน่อยแล้วสไลด์ลื่นลงมาลงมาได้ เร็วลงมา เอ้ ด ลงมา ลงมา เออ โอ้ย เก่งว่ะ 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 เก่งว่ะ
ลองกินอันนี้มันเจ็บ
ลงเซิร์ฟๆก่อนไหม แล้วลุงถือให้ ลงเซิร์ฟๆก่อน ไป เดินไป เดินลงไปเซิร์ฟๆก่อน เดินวนก่อน เดินวนก่อน
เดินด้วย
เออ เดินวนก่อน เดินวนบนสะพานนู่น แล้วลุงถ่ายคลิปก่อน ถ่ายรูปให้สะพานก่อน หนูไปยืน เดินไปเนี่ย เดิน เออ
มันเจ็บแค่ตรงฝ่าเท้า
เออ เออ นั่นแหละ เดิน เดินก่อน เดี๋ยว เออ เออ เดี๋ยวลุงจะถ่ายคลิปให้แม่ดูก่อน ให้พ่อกับแม่ดูก่อน เออ ไป เดินไป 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 เออ โบกมือก่อน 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 โบกมือ โบกมือ เออ ไป เออ นั่น โอ้ น้ำตกสวย ตกสวย น้ำตกสวย ตกสวย น้ำตกสวย ยืนอยู่ตรงนี้ก่อน ยืนอยู่ตรงปลายตรงเนี้ย เออ แต่ โอ้ รูปเรือสวยมากเลยอ่ะ โอ้ รูปเรือสวยมากเลย โอเค ไป ไปนู่น
มันดูไม่ลึกแต่
เออ เดี๋ยวลุงไปพาไปลงสระใหญ่ เออ นั่นแหละ
เอาแว่นก่อน
ฮะ แว่นอยู่แล้ว อ่ะ อย่าพึ่ง มันอย่าพึ่ง เดี๋ยวลุงจะพาลงสระใหญ่อยู่ เดี๋ยวค่อยเอาเล่น เล่น ไปเล่นตรงนู้นก่อน อย่าพึ่ง เล่นให้มันแบบร่างกายวอร์มก่อน เออ วอร์มร่างกายก่อน
สไลเดอร์ก่อน
ไปลงสไลเดอร์ อันนี้เป็นสไลเดอร์เหรอ อันนี้สไลเดอร์เหรอ นู่นน่ะ ขึ้นทางนู้น ขึ้นทางนู้น ขึ้นฝั่งนู้น ไปขึ้นฝั่งนู้น เอาเลย เออ ลงมา เออ ไป ไป ลงเลย เออ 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 เก่ง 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 โบกมือ โบกมือ โบกมือก่อน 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 เออ ไป ลงมา เออ เออ โอ้ย เก่งเลย เดี๋ยว ลง ถ่ายให้แม่ดู เปิดได้ปะ
ไม่ได้
มีได้ปะ เขาปิดปิดลูก เขาปิด โอ้มีคนอยู่ มีคนอยู่มีคนอยู่นี่ก็กระเป๋าเขา นู่นไปลงฝั่งนู้นนู่นที่เขามีเก้าอี้นั่น เอ้าทำไมไม่นี่วะ โอ้ย โอเค ตรงไหนวะ เอาช่องไหนช่องนี้วะ เอาช่องนี้ดีกว่า โอเค
แข่งว่ายน้ำวันเสาร์
ฮะแข่งกันนี่มาเรามาช่องนี้ปอปอ เรามาช่องนี้เอาเสื้อผ้ามาไว้ช่องนี้เราค่อยเดินมา หันหน้าโบกมือกัน เออโอเคเร็วเออยกมือขึ้นเออท่องคาถาก่อน
ก็ลงไปเดี๋ยวก็ตื่น
<laughs>
โอ้
อึ๊บ โอ้โห อ่าแล้วลุงจะจับเวลา จะถึงนู่นปะ
ฮะ
จะถึงนู่นปะ
ได้
โอเคหนึ่งสอง
ถ้าฟรีสไตล์ใช่ไหม
ไอ้ก็ลึกเนี่ย เร็วเร็วเร็ว ฝั่งนู้นลึกนะลูก ฝั่งนู้นลึกนะลึกนะระวังให้ดีนะฝั่งนู้นไป
จับเวลาด้วย
หนึ่งสองสามไป อืม เออเออโอ้ยเก่งว่ะ <laughs> ตามไม่ทันเลยตามไม่ทันตามไม่ทัน ตามไม่ทัน ตามไม่ทันเลยตามไม่ทันเลย โอ้ย แตะพื้นนะแตะเอ้ย โอ้ย45วินาที เร็วไหมเร็วหรือช้า
มันกางเกงตรงนี้มัน
ไป เลยไปเลย ไปไปเลยไปเลยไปเลย เดี๋ยวขอถ่ายแป๊บนึงนะหนูเดี๋ยวค่อยเล่นโอเค เออ ไม่ชอบเลย แล้วอะไรไม่นี่นะ ก็หนึ่งสองสาม โอ้โหพร้อมกันว่ะเก่งมาก
เนี่ยหนูไม่เล่นนะ แค่
เก่งจังเลยอะ เก่งจริง
แล้วมันดูบน มันกระโดดมา เฮ้ กระโดดอันนั้นไหมที่ตรงนี้อ่ะ
อ่ะเร็ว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 โอ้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  โอ้ อันนี้มาไม่ถึง
เดี๋ยวรอตรงนี้แหละเดี๋ยวไปรอตรงฝั่งนั้นอ่ะไปรอตรงฝั่งนั้น เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่เขาก็ได้นะ ต้องไป เรื่องไม่เลย โอ้โหเล่นที่สุดนี่เหรอ ชวนพี่เขาดิ
พอนี่พอ นี่
ทำไม
มานี่มาถ่ายรูปให้ลุง
ทำไมอ่ะ อยากไปเล่นอ่ะ
เออเดี๋ยวครับลุงพาเล่นถ่ายรูปนี่
อยากไปเล่นไหนเหรอ อยากไปในห้องน้ำอ่ะที่มันเป็นห้องอบ
ซาวน่าผมซาวน่า
อยากไปเข้าไปอ่ะพาไปหน่อยได้ปะ
เดี๋ยวลุงพาไปเดี๋ยวลุงพาไปครับ
พาไปไหนได้ไหม
เออเดี๋ยวลุงพาไป ไปเอากล้องมา
พาไปหน่อยดิ
เอากล้องมาเดินถ่าย
พาไปด้วย
เออ นะครับ เออ เดินวนอย่างเงี้ย เออ เอามือแน่นๆ อย่าให้ตกน้ำนะ อย่าลื่น โทรศัพท์สำคัญสุดๆ เออ เดินวนขึ้นไปเลยทีเนี้ย เอาไป
ของผู้ใหญ่ก็ใหญ่อยู่แล้ว
โบกมือ โบกมือให้ โบกมือให้ เออ โอเค ไป ดึง โอเค โอเค ไป กด กดลง โอเค เอา โอเค มาแล้ว มาแล้ว กด L โอเค สนุกไหม เดินซ้าย เดินซ้าย ซ้าย รู้จักซ้ายเปล่า ซ้าย มา โอ้ย ฝนตกนี่หว่า แล้วเราจะไปไง เดินซ้าย มานี่ ฝนตกรินริน หอมกลิ่นดินไอฝน เดิน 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 เลี้ยวซ้าย เดี๋ยวนี้
อันนี้คืออะไร
เออเป็นออฟฟิศเขา ร้านอะไร เป็นร้านอะไร เดี๋ยวหนูโตขึ้นหนูค่อยมาซื้อ บอกแม่หนูอยากได้คอนโด